สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้ ZerkaBootv เราเอ่อ
ยินดีต้อนรับสู่วัสกบูทีวีครับผมก็
ผม waszer ครับผม
ผมบักกะบูครับผม
วันนี้เราจะมาดูกันว่า เอ่อ คนหน้าตาดีเขานอนกันยังไงมั่งนะครับ นี่ นี่คือคุณตะของเรานะฮะ
นี่คือรอยแผลที่โดนมีดฟันนะครับ
เขาซีดนะเขาซีดเขาซีด อ๋อ เขาหนาวครับ
เดี๋ยวไปปิดแอร์นะคะ
อ่า ถ้าหนาวนี่เลยครับ
อือหือ
อือหือ เอาเป็นอันที่รู้ อัน เป็นอันได้รู้กันว่าคนหน้าตาดีนะฮะ ต้องนอนคลุมโปงครับผม เพื่อป้องกันหน้าตาไม่ให้ไปโดนพวกแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ แล้วก็
แมลงสัตว์กัดจอย
กัดต่อยฮะ
อ๋อ
แล้วก็ต้องมี เอ่อ
ผ้าห่มลายดอกลายไม้ครับธรรมชาติครับจะได้แบบ
ฮะเป็น
เสริมให้ผิวพรรณดีครับ
เอ่อ เป็นการบำบัดจากธรรมชาตินะครับ ต้องใส่เสื้อกล้ามนอนนะฮะ แล้วก็ แล้วก็
ต้องกอดหมอนข้างนี่ครับ
ต้องใส่กางเกงยีนนอนด้วยนะครับ
ต้องกอดหมอนข้างนี่ครับ
หมอนข้างทำมือของเขาเองนะฮะ ในเมื่อเขาหนาวนะครับ เราก็จะเปิดพัดลมให้เขาครับ อืม
โอ้ยหนาวหำกันไปเลยครับ
เข้าตำราหนามยอกกับหนามบ่งครับผม อ๋อ เขาเริ่ม เขาเริ่มหยิบเขาเริ่มหยิบที่นอน
เริ่มไลเค
เขาเริ่มค้นหา ค้นหาอุปกรณ์ป้องกันความหนาวใหม่ครับ เขา เขาเริ่มหยิบที่นอนขึ้นมาครับ หยิบที่นอนมาห่มครับ โอ้โหเยี่ยม
ครับต่อไปก็จะไปรีวิวคุณหมอนัดกันนะครับ
เยี่ยมไปเลยครับ
โอ้แล้วกูจะนอนที่ไหนวะเนี่ย
อ๋อ เขา เขาหนาว เราก็จะห่มให้อีกครับ อ่ะ ห่ม ห่มผ้าให้ครับ อ่า ผมคาดว่าเขาอัด เขาตอนนี้เขาคงสบายแล้วนะฮะ ก็เราจะไม่รบกวนเขาแล้วครับ
เราไปรีวิวนะต่อดีกว่า